เหรียญรุ่นนี้แยกเล่นเป็น2เบอร์ตัดนะครับ และเหรียญนี้เป็นเบอร์ตัดนิยม เป็นยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับทุกท่านพระเครื่องสายกรรมฐานพระเครื่องสายอิสานกับผมก้างนาโคนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านมาดู ทำเนียบเหรียญ ของพระอาจารย์ฝั้น อาจาโรนะครับเป็นรุ่นที่ 79 นะครับและเหรียญนี้นะครับเป็นเขาเรียกตัดนิยมนะครับ ลักษณะของเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะครับ นี่นะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะครับ ตรงกลางก็เป็น รูปพระอาจารย์ฝั้นนะครับอยู่ในวงกลมนะครับก็ไม่เชิงกลมนะครับเป็นวงรีนะครับตรงนี้เป็น ช่อไม้นะครับช่อใบไม้นะครับเป็นรูปใบไม้ไม่รู้ ใบอะไรนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นพิมพ์พระอาจารย์ฝั้นนะครับ หันข้างนะครับครึ่งองค์นะครับไปทางขวามือของเรานะครับ ข้างล่างนะครับระบุ พระอาจารย์ฝั้น อาจาโรนะครับ มีอักขระคาถานะครับสี่ทิศนะครับสี่มุมนะครับ แบบนี้นะครับ พิมพ์ทางด้านหลังนะครับตรงกลางนะครับ หลายๆท่านบอกว่าเป็นต้นมะขามนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่ต้นมะขามเหมือนหรือเปล่านะครับ ก็น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าเหรียญออกที่วัดถ้ำขามนะครับ ก็สรุปเป็น ว่าเป็นต้นมะขามก็แล้วกันนะครับ ตรงต้นมะขามนะครับจะมีตัวพอพานอยู่นะครับตัวพอพานน่าจะเป็นตัวย่อของ นามสกุลผู้สร้างนะครับ ข้างบนนะครับระบุพุทโธปกป้อง ธัมโมคุ้มครองนะครับ สังโฆห้อมล้อมนะครับข้างล่างตรงนี้ก็เป็นอักขระคาถาหัวใจนกยูงนะครับ ระบุนะครับถ้ำขามพ.ศ. 2518นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างถวายโดย คุณเลิศทวี พรหมบุรมนะครับจังหวัดสกลนคร ในงาน ครบรอบอายุ 76 ปีนะครับของพระอาจารย์ฝั้น อาจาโร วันที่ 20 สิงหาคม พ.ศ. 2518 นะครับ และเนื้อที่จัดสร้างนะครับเท่าที่พบเจอมีเนื้อเงินนะครับเนื้อนวะโลหะ แล้วก็เนื้อทองแดงลมน้ำตาลนะครับ แล้วตัดนิยมดูตรงไหนไปดูกันเลยครับ ครับที่ว่าตัดนิยมนะครับให้ดูตรงนี้นะครับให้ดูเบอร์ตัดนะครับฝั่งทางด้านขวามือของเรานะครับพลิกขึ้นมาดูนะครับ ให้ดูบริเวณนี้นะครับนี่นะครับพลิกขึ้นมานะครับประมาณนี้นะครับพลิกขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีแท่งนะครับจะเป็นนูนขึ้นนะครับตรงนี้ครับจะเป็นเบอร์ตัดนูนขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นแท่ง3แท่งเลยครับเรียงกันแบบนี้นะครับ จะนูนขึ้นนะครับช่วงนี้นะครับจะนูนขึ้นเยอะนะครับ นี่นะครับเบอร์ตัดนิยมนะครับ แบบนี้นะครับนี่นะครับ เขาเรียกตัดนิยมนะครับแบบนี้นะครับ และสำหรับนะครับการดูต่างๆนะครับจุดตำหนิต่างๆนะครับอันดับแรกเลยนะครับให้จำพิมพ์หน้าเลยนะครับ พิมพ์หน้าพระอาจารย์นะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับพิมพ์หน้าพระอาจารย์นะครับชัดๆนะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าเท่าที่เคยเห็นของเก๊นะครับหน้าจะไม่เหมือนแบบนี้นะครับจะห่างมากเลยนะครับหน้าจะเพี้ยนมากนะครับหน้าแท้ๆแบบนี้นะครับ มีเม็ดในตานะครับ ทั้งสองข้างกลมๆเล็กๆอยู่นะครับทั้งสองข้างมีเม็ดในตานะครับ บริเวณพื้นผิวนี้นะครับข้างล่างที่เป็นอยู่ในวงกลมนี้นะครับวงรีนี้นะครับ จะเป็นแอ่งกระทะลงไปนะครับจะลึกลงไปนะครับ พื้นผิวบริเวณนี้นะครับ จะลึกลงไปนะครับ พยายามดูนะครับเส้นสายนะครับต้องคมชัดนะครับโดยเฉพาะช่อใบไม้นะครับช่อใบไม้ต้องคมชัดนะครับ นี่นะครับช่อใบไม้นะครับต้องคมชัดเจนนะครับ เส้นสายนะครับต่างๆนะครับคมชัดนะครับชัดเจนนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นสายฝนนะครับ เส้นเสี้ยนวิ่งเต็มนะครับ เหรียญนี้นะครับเส้นเสี้ยนนะครับ มีโค้ดนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับส่วนมากจะต่อโค้ดไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ โค้ดนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับส่วนมากจะตอกตรงนี้เลยนะครับโค้ด ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรนะครับลักษณะโค้ดก็จะเป็นแบบนี้นะครับเหมือนตัว S นะครับ ถ้าบางเหรียญตอกเต็มก็จะมีหางตวัดขึ้นมาหน่อยนะครับโค้ดนะครับ ลักษณะของโค้ดนะครับแบบนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ดูนะครับ ตรงจุดนี้นะครับจะมีเส้นแตกนะครับจะมีเส้นขนแมวนะครับวิ่งอย่างนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับ จุดนี้นะครับ จะมีเส้นตรงนี้ดูได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ พิมพ์ทางด้านหลังนะครับพิมพ์ทางด้านหลังนะครับตัวหนังสืออะไรเนี่ยครับต้องคมชัดนะครับเป็นแท่งเป็นสันดีๆนะครับตัวหนังสือนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะนะครับเน้นนะครับที่ใบนะครับใบมะขามนะครับใบต้นมะขามนะครับใบไม้นี่นะครับต้องชัดนะครับ คมชัดจริงๆนะครับดูนะครับ นี่นะครับ คมชัดนะครับใบนะครับใบของต้นไม้นี่นะครับ ที่เขาว่าต้นมะขามนะครับต้องคมชัดแบบนี้นะครับ เส้นสายพวกนี้นะครับต้องคมชัดนะครับ ตัวพอพานอะไรนี่นะครับชัดเจนนะครับ เน้นนะครับที่ใบนะครับที่ใบต้องชัดนะครับชัดๆลึกๆนะครับ สุดท้ายนะครับมาจบที่เบอร์ตัดนะครับ เบอร์ตัดนะครับ ฝั่งขวามือนะครับพลิกขึ้นมานะครับ นี่นะครับ จะตัดหยาบๆนะครับ เบอร์ตัดจะตัดหยาบๆนะครับ เส้นตัดนะครับจะตัดหยาบๆนะครับ แบบนี้นะครับ เรียงกันนะครับ ตรงนี้นูนขึ้นมานะครับ นูนขึ้นมาก็ เป็นแท่งแบบนี้ก็เรียกตัดนิยมนะครับ แต่ถ้าตัดธรรมดาก็จะเรียบนะครับ จะเรียบ ก็จะเป็นตัดแบบห่างๆแบบนี้นะครับหยาบๆแบบนี้นะครับ จะเรียบจะไม่มีนูนขึ้นมานะครับ ถ้าตัดธรรมดา อันนี้ตัดนิยมนะครับ ก็จะมีนูนขึ้นมาตรงนี้นะครับ ข้างบนนะครับ เบอร์ตัดข้างบนคล้ายๆกันเลยนะครับ ทั้งขอบครับ บริเวณนี้นะครับ จะเป็นแท่งเรียงกันแบบนี้นะครับ นี่ครับ ตัดหยาบๆแบบนี้นะครับ ลักษณะเบอร์ตัดนะครับ อันนี้ข้างบนนะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับ ผ่านทางด้านซ้ายมือของเรานะครับ นี่นะครับ เบอร์ตัดก็จะเรียงกันแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ ตัดหยาบตัดสุดแบบนี้นะครับ เบอร์ตัดนะครับ ลักษณะของเบอร์ตัดนะครับ ข้างล่างนะครับ ข้างล่างคล้ายกันเลยนะครับ นี่นะครับ เบอร์ตัดรอยฟันเฟืองนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ตัดหยาบๆสุดแบบนี้นะครับ มีแท่งเรียงกันแบบนี้นะครับ ฟันเฟืองนะครับ นี่นะครับ ครับ นั่นก็เป็นทำเนียบเหรียญรุ่นที่ 79 นะครับ ของพระอาจารย์ฝั้น อาจาโร และเหรียญที่เอามาให้ชมวันนี้นะครับ เป็นเบอร์ตัดนิยมนะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับ ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ฝากกดติดตามช่องของก้างนาโคไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ